สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หรือว่าปีเสือนะคะ ช่วงนี้น้องไม่ได้ทำคลิปเลย มัวแต่จัดของส่งให้พี่ๆ แต่ก็พี่ๆก็สามารถติดตามหรือแบบว่าเอ่อสอบถามเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะได้ทำคลิปหรือไม่ได้ทำคลิปนะคะ วันนี้น้องโรตีเอ่อมีของเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวก่อนอวยพรกันก่อน สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้พี่ๆมนุษย์หินมงคลทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยรวยเอ่อประสบแต่ความสุขความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนากันทุกคนนะคะ โอเค เรามาดูกันของใหม่ของน้องนะ ตัวนี้จะเป็นหยกนะคะ หยกแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นหยกเกรด เอ คือไม่ผ่านการเผาหรือการปรุงแต่งใดๆเลย สวยมากไซส์สิบมิลนะคะ อยู่ที่อยู่ที่ราคาที่ แปดร้อย บาท โปร แปดร้อย บาท ปีนี้ก็ยังจัดโปรเหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี ปลายทางก็ฟรี ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ แล้วก็มีของแถมเหมือนเดิมเลย ขอบคุณพี่ๆมาก ต้นปีนี้คือจัดทำและจัดส่งไม่ทันเลยนะคะ โอเค ตัวนี้ แปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีตัวนี้มาใหม่ ชารอย ชารอยก็ไซส์ประมาณ สิบ มิล ช่วงนี้น้องจะเอาแบบว่าหิน ลองลองคัดหินแบบศาสตร์บำบัดมาเยอะหน่อย ก็คือแบบว่าจะได้แบบรู้สึกแบบผ่อนคลาย รู้สึกแบบคลายกังวลเนาะ จะได้ไม่ตึงไม่เครียดกันมากมาย เพราะว่าช่วงนี้ก็ตามสถานการณ์ก็รู้สึกจะเครียดๆตึงๆกันไปหน่อยใช่ไหมคะ ก็ใช้หิน จำพวกโทนสีม่วงจะช่วยได้ดีเยี่ยมค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องของสุขภาพหรือความเครียดนะคะ คลายกังวลใจอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ หินชารอยนะคะ นี่เลย ตามนี้เลย เอ่อ ไซส์สิบมิลน้องจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พร้อมส่งฟรี เดี๋ยวให้เห็นกันชัดๆ จะได้เห็นแบบ เห็น แร่เห็นอะไรชัดๆ เดี๋ยวเนาะ ขอปรับไฟนิดหนึ่ง โอเค จะได้เห็นกันชัดๆหน่อย โอเคค่ะ แล้วก็มีไคยาไนท์ที่เข้ามาใหม่ รอบนี้เกรดสวยมาก ยอมรับว่าสวยสวยสวย แต่ละรอบนะคะ จะบอกก่อนว่า อ่า มีคำถามว่าทำไมราคามันในคลิปไม่เหมือนกัน เอ่อ คุณหินแต่ละรอบที่น้องได้มา ถ้าเป็นคุณหินช่างกรัมแบบนี้ค่ะ แต่ละรอบแบบบางทีราคาก็อาจจะแบบปรับขึ้นปรับลงไม่ ไม่ ไม่เท่ากันนะคะ ยังไงก็พยายามดูคลิปที่ล่าสุดนะคะ หรือที่แบบ หรือว่าสอบถามเข้ามาก็ได้ แล้วเดี๋ยวน้องจะอธิบายให้ฟังนะคะ อ่า นี่เลย แต่ แต่ตัวนี้ก็ยังจัดโปรเท่าเดิมค่ะ ไซส์สิบมิล หินไคยาไนท์หรือหินปลดหนี้นะคะ ก็ยัง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เส้นนี้สวยมาก แต่ละรอบจะไม่เหมือนกัน การติดเนื้อติดด่าง เพราะว่าหินอะแต่ละชิ้นหรือแต่ละเส้นอะจะไม่เหมือนกันจริงๆค่ะ จะไม่ ไม่มีทางที่จะแบบ เป๊ะเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของสีสันเส้นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ หินไคยาไนท์ อ่า แล้วก็ตัวนี้เหมือนกัน เพราะน้องเลือกมาเป็นเรื่องของศาสตร์บำบัดเนาะ ตัวนี้ก็ อ่า ฟอสฟอร์ซิ <laughs> ยังจำไม่ได้เลยเนี่ย ฟอสฟอร์ซิเดอไรท์ใช่ไหม อ่า อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน จะช่วยให้แบบว่ารู้สึกผ่อนคลาย เยียวยาจิตใจอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ดีมากเหมือนกัน ใครที่ชอบ ชอบก็ จัดได้ อ่า ไซส์นี้ไซส์สิบมิลนะคะ น้องจัดโปรอยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ สำหรับใครที่แบบรู้สึกแบบ ไม่รู้สึก ผ่อนคลายหรือสบายใจอย่างเงี้ยค่ะ ใช้หินชนิดนี้ได้เลยค่ะ สอบถามเข้ามาเพิ่มได้เดี๋ยวน้องน้องส่งให้ บาง บางชิ้นยังจะจำไม่ได้เพราะเป็นชิ้นใหม่เนาะ อ้าว อาพาไทย อ่า อาพาไทยนี่ก็จัดโปรอยู่ที่ แปดร้อย บาทเหมือนกัน ไซส์สิบมิลนะคะ นี่เลย เหลือชิ้นเดียวมาคู่ มาสองชิ้น ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งชิ้น แปดร้อย บาท สวยมาก นี่เลย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ช่วงนี้น้องอยาก อยาก อยาก อยากสรรหาหินในศาสตร์บำบัดเรื่องแบบจรรโลงใจสบายใจอย่างเงี้ยค่ะ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวน้องส่งให้อ่านว่า อ้อ หินมาจากที่ไหนหรือแหล่งกำเนิดเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ คุณสมบัติให้ประโยชน์ในด้านใดบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แปดร้อย นะคะ อ่า ตัวนี้ก็เข้ามาใหม่เหมือนกัน โรโดโคไซนะคะ ให้คนรักคนเมตตาให้มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ เนี่ยค่ะ สาวๆที่มีคุณแฟนแล้วก็จัดได้ เส้นนี้มีพี่เขารับไปแล้ว อันนี้จะต้องไปที่ เอ่อ กาตาร์ไหมคะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้อง น้องจำ จำไม่ได้แต่น่าจะใช่ ตอนนี้น้องเหลือชิ้นนี้ เดี๋ยวโชว์ ไซส์ประมาณ เก้า มิลถึง สิบ มิลนะคะ ตัวนี้จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ใครรับก็บอกได้ เกรด เอ ค่ะ เนื้อ หินแท้ทุกชิ้น อ๋อ ส่วนชิ้นนี้นี่มีพี่เขารับไปแล้ว อันนี้ไหมห้าสีนะคะ อ่า แล้วเรามาดูไหมหน้ากันต่อนี่เลย อ่า สำหรับใครที่ถามว่า โอ้ ราคาไม่เห็น ไม่ ไม่ตรงเนี่ย อย่างรอบนี้นี่ รอบก่อน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ รอบนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาท ไซส์ประมาณ เก้า ถึง เก้าจุดห้า มิลนะคะ นี่เลยค่ะ ไหมแน่นเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ไหมแน่น ไหมชัด หินแท้เหมือนกัน คือขนาดเฉยๆค่ะ บางทีช่างกรัมมาน้ำหนักมันเบากว่า ราคาน้องก็จะลงมา ใครรับก็บอกได้นี่เลย สวยมาก หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งฟรีนะคะ ไหมนาคก็นอกจากจะนำพาความมั่งคั่งแล้วก็ยังเป็นเมตตามหานิยมเนี่ยคนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์ใครที่แบบว่ามีลูกน้องเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีบริวารหรือต้องแบบว่าเป็นเจ้าของธุรกิจไหมนาคจักรพรรดินี้จะดีมาก เส้นนี้จะแน่นมากเนี่ย เขาก็เลยจะเรียกว่าไหมนาคจักรพรรดิเดี๋ยวน้องให้ดูชัดๆชัดไหมชัดไม่ชัดนี่ชัด โอเค ส่วนไซส์ใหญ่ตอนนี้น้องเข้ามาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะล็อตนี้คือล็อตใหม่หมดเลย พี่ๆต้องแบบว่า รีบจัดรีบจัดเพราะว่ามาเร็วไปเร็วเหมือนซูเปอร์นะซูเปอร์น้องเข้าสองรอบไม่เหลือสักชิ้นเลยซูเปอร์เซเว่นล็อตนั้นสวยมากจริงๆสำหรับไหมนาคล็อตนี้หนึ่งพันสองเอ้ย สองพันห้าร้อยบาทนะคะขอโทษทีบอกผิดไปไซส์ประมาณสิบ เอ่อ เอ็ดจุดห้าถึงสิบสองเส้นนี้จะใหญ่สุด เส้นนี้จะ สิบสองจุดห้า นี่เลยน้องก็ให้ราคาเท่ากัน อันนี้ไหมจะเข้มนิดหนึ่งไหมเต็มเหมือนกันค่ะ ให้ สองพันห้าร้อย เท่ากันเนี่ยค่ะ สวยเส้นก็ไม่ได้ใหญ่ ใหญ่มากแต่ก็สวย นี่เลยค่ะสำหรับใครที่ชอบชิ้นใหญ่ๆแต่ใส่แล้วสวยนะน้องก็ใส่น้องใส่ไซส์สิบสองเหมือนกัน ตอนนี้ก็ใส่มากเหมือนกันเดี๋ยวแอบให้ดู นี่ เห็นไหม ใส่จากที่แบบมีไหมนิดหน่อยก็ใส่ให้แบบมันถ้าเราใส่บ่อยๆมันจะยิ่งใสยิ่งใสแต่เกรดนี้สวยกว่านะเนี่ยไหมชัดไหมใส โอเค แล้วก็มีตัวนี้ที่เข้ามาใหม่ เข้ามาสามชิ้นตอนนี้เหลือสองชิ้นแล้ว ตัวนี้เรียกว่าโป่งขามสีพันชั้นนะคะจะเป็นชั้นๆเหมือนมีแบบ เหมือนมีลูกโลกอยู่ข้างในเหมือนมีชีวิตเลยนะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่เลยนี่เดี๋ยวให้ดูทีละชิ้น นี่ค่ะจะเป็นชั้นชั้น ชั้นชั้นเหมือนขนมนี้เลยค่ะ นี่ สวยมาก ไซส์สิบมิลนะคะ น้องจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะสำหรับโป่งขามก็คือปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงก็คือ รวมจบครบที่นี่เช่นเดียวกันค่ะสำหรับใครที่ชอบหินโป่งขามนะคะ นี่เลย หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีนี่เขาเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะแล้วก็มีอเมชีสตัวนี้ที่เข้ามาใหม่อีกเพิ่มครั้งก่อนหมดไปแล้วนะคะอันนี้ไซส์สิบสองมิลนะคะจัดโปรอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ หินออร่าไร้ในอเมทิสหรืออเมทิสติดบ่วงหรือบางคนชอบเรียกว่าแก้วนางขวัญนะคะ นี่เลย ไซส์สิบมิลก็มีนะคะไซส์สิบมิลก็จัดโปรเหมือนเดิมค่ะห้าร้อยบาทแต่ส่วนไซส์สิบสองนี่เจ็ดร้อยบาทนะคะส่งฟรีปลายทางฟรีค่ะ แล้วก็มี rose quartz เนาะที่เข้ามาใหม่ rose quartz มาดากัสการ์จริงๆเขาจะออกสีชมพูกว่านี้หน่อยนะคะ แล้วโดนแสงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู จริงก็ชมพูชมพูอย่างนี้เลยอะค่ะ อ่านี่ ถ้าโดนแสงเขาจะดูแบบว่า ดูดูซีดไปหน่อยใช่ไหม Rose Quartz มาดากัสการ์ไซส์สิบมิลจัดโปรที่ห้าร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีเหมือนกันค่ะ แล้วก็มี amethyst ตัวนี้เกรดใส บางคนชอบเรียกว่าลาเวนเดอร์ก็ได้ค่ะ แต่สีจะไม่ค่อยเหมือนลาเวนเดอร์เท่าไหร่ น้องว่าเป็น amethyst แต่เป็นแบบใสเฉยๆเนี่ย เนื้อใส ไซส์แปดมิลนะคะ จัดโปรอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะ นี่เลย แล้วก็มีตัวนี้เหลือชิ้นเดียวแล้ว Hematite เนาะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสี two-tone ปกติเขาจะมีแต่สีแบบเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม สีน้ำตาลเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะแบบ จัดมาที่เห็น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  เขาโปรโมทใช่ไหม ส่วนใหญ่จะโปรโมทว่าใกล้จะตรุษจีนแล้วสีเหลือง สีทอง สีแห่งความมั่งคั่งอะไรประมาณนี้ตัวนี้นะ แต่ว่าความหมายของเฮมาทอยก็คือว่า ร่ำรวยเงินทองเนี่ยค่ะ เสริมโชคลาภเนี่ยค่ะ แล้วก็มั่งคั่งมั่งมีเนาะ ใครชอบก็บอกได้ ตัวนี้จะไซส์ประมาณสิบ สิบมิล สิบจุดห้า นะคะ น้องจัดโปรอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ พร้อมส่งฟรี เดี๋ยวให้โชว์ โชว์ โชว์หน่อย นานๆมาทีเหลือชิ้นเดียวแล้ว สวยมาก โอเค รับชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะ อ้อ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ สวยมาก หินปีเตอร์ไซส์หรือปูโสมเฝ้าทรัพย์นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเช่นกันนะคะ ใครอยากให้มีเงินเก็บเยอะๆ มั่งคั่งร่ำรวยก็ใช้หินชนิดนี้ได้ รอบนี้เกรดสวยค่ะ นานๆจะได้ทีหนึ่ง อ่า นี่ไซส์สิบมิลนะคะ ไซส์สิบมิลจะจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จะไม่ค่อยปกติอาจจะเป็นอีกสีหนึ่งออกโทนน้ำตาลเนาะ รอบนี้จะเป็นแบบ อืม สีสวยมาก สีเหลืองน้ำเงินแบบชัดเลยค่ะ เกรด A ค่ะ รอบนี้เกรด A หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไซส์สิบมิลค่ะ สวยมากนี่เลยค่ะ ตาลุ้งขึ้นชัด ส่วนไซส์สิบสอง ไซส์สิบสองมิลจัดโปรอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ สวยเหมือนกัน สิบสองมิลก็จะสวยนี่เลย สวยมาก นี่ค่ะ ปูสมเฝ้าทรัพย์ นี่ โอเค พี่ๆสนใจชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ ฝากติดตามช่องน้องด้วย แล้วก็ติดตามได้ทุกช่องทางเลยค่ะ สั่งซื้อก็ได้ทุกช่องทางนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ตัว ไลน์ ไอ ดี เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมใส่ตัวแอดด้วยนะคะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ตัว I ตัว M ตัว S ตัว K นะคะ เดี๋ยวจะเสกให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ทุกคนเลย แล้วก็สวัสดีปีใหม่ ขอให้เฮงๆ ทุกคนเช่นกันนะคะ ขอบคุณพี่ๆ ที่ส่งข้อความมาอวยพรน้องด้วย ขอบคุณค่ะ ก็ขอให้พี่ๆ เฮงๆ เช่นกันนะคะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ